สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้ข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ล่าสุดค่ะทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.นะคะ ออกมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเร่งจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษ ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้นะคะ จะได้รับการจ่ายเงินตั้งแต่ 100 บาทถึง 250 บาท หากนำมารวมกันแล้วนะคะ ก็จะได้รับสูงสุดถึง 1,500 บาท เป็นระยะเวลา 6 เดือน เพราะฉะนั้นพม.จะเร่งดำเนินการจ่ายเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุในกลุ่มนี้ ให้ทันภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ทั่วประเทศค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน ผู้สูงอายุในกลุ่มไหนจะได้รับเงินช่วยเหลือกรณีพิเศษนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะข่าวสารล่าสุดจากพม.นะคะ ตอนนี้ออกมาแจ้งข่าวว่าได้มีการเร่งจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ หรือว่ากรณีเงินช่วยเหลือพิเศษที่มีการตกค้างกว่าแสนรายนะคะ ให้ทันภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งได้รับคำยืนยันจากนางสาวชวนชมจันทวงศ์ค่ะ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุและผสนะคะคุณผู้ชม กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดเผยว่าตามที่มติคณะรัฐมนตรีนะคะ เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 ที่ผ่านมา ได้มีการอนุมัติหลักการจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับผู้สูงอายุ และคณะรัฐมนตรีได้มีมติในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ ในวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา ในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้นะคะ เป็นการจ่ายเงินที่เป็นงบประมาณหรือว่างบกลางค่ะคุณผู้ชม จ่ายเงินพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ ครั้งที่ผ่านมาก็คือช่วยเหลือในกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งผู้สูงอายุหลายท่านนะคะ ก็ได้รับการโอนเงินไปแล้ว แต่ว่าในส่วนของกลุ่มตกหล่นตอนนี้ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินกว่า 100,000 รายทั่วประเทศค่ะ ซึ่งแบ่งเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีถึง 69 ปีให้ได้รับการช่วยเหลือพิเศษ รายละ 100 บาทต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลา 6 เดือน 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 150 บาท แล้วก็ 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 200 บาท ส่วนอายุ 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 250 บาท ซึ่งผู้สูงอายุที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินมาจากสาเหตุ 2 กรณีดังนี้ก็คือ 1. กรณีที่โอนเงินไม่สำเร็จผู้สูงอายุกลุ่มนี้นะคะ เป็นรายการที่ไม่สมบูรณ์กว่า 14,343 รายค่ะ เนื่องจากว่าบัญชีถูกปิด บัญชีถูกอายัด หรือว่าบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหว จึงไม่สามารถดำเนินการจ่ายเงินให้ได้ ซึ่งในส่วนของกรมกิจการผู้สูงอายุของทางพม.ก็จะเร่งดำเนินการจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มนี้อย่างเร่งด่วนค่ะส่วนกรณีที่2นะคะ เป็นการถูกระงับการจ่ายก็คืออยู่ที่ 5,399 รายเลย เป็นเงินอยู่ที่ 17 กว่าล้านบาทค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมในกลุ่มนี้อาจจะมาจากสาเหตุในเรื่องของเสียชีวิตนะคะ แล้วชื่อสกุลไม่ตรงกันกับกรมการปกครอง จึงไม่สามารถจ่ายเงินให้ได้ ซึ่งในส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็กรมกิจการผู้สูงอายุก็จะได้เร่งดำเนินการตรวจสอบ แล้วก็จ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินในกลุ่มผู้สูงอายุเงินพิเศษค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ